สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เชิญเข้าขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคลีนิคไทยจีนนะครับ ออกอากาศทุกวันพุธ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาทุกวันนะครับ วันนี้เป็นการบันทึกเทปนะครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องดานลมนะครับท่านผู้ชม มีข้อสงสัยไหมครับ งงไหม หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรส่ง เอส เอ็ม เอส มา หรืออยากรู้ข้อความอะไรมาที่ ที ซี นะครับ พิมพ์ ที ซี แล้วส่งข้อความของท่านมา ส่งมาที่ สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องดานลม แต่อันดับแรกนะครับ ก่อนจะเข้าดานลม ผมขอแนะนำท่านผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทภูมิสิทธิ์ก่อนนะครับผม เป็นคุณหมอมาจากบริษัทภูมิสิทธิ์นะครับ คุณหมอธีรชัยปิ่นเพชรครับผม สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาการหรือโรคดานลมเนี่ยคืออะไรครับคุณหมอ
อ่าคำว่าดานเนี่ยมันมาจากอ่าก้อนลมก้อนหนึ่งที่อยู่ในภายในช่องท้อง
อืมครับ
แต่ดานตรงเนี้ยจะพบได้ได้ที่เฉพาะอ่า กระเพาะอาหาร
ครับ
ส่วนคำว่าเถาที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินว่าเถาดานเนี่ย
ครับ
ไอ้เถาเนี่ยมันจะพบตามลำไส้ใหญ่ที่พาดอยู่ระหว่างรอบนอกของลำตัวเรา
ครับผม
อ่าหรืออีกทางนึงก็คือจะอยู่ใต้กับกระเพาะอาหารพอดี
อืม
พอเราคลำเนี่ยจะรู้แล้วว่ามีก้อนอะไรอยู่ข้างใน อ่า แล้วรู้ได้ไงว่ามันอันนั้นคือเป็นดานลม
ครับผม รู้ได้ไงครับคุณหมอ
อ่า ก็คือว่าในท้องเราเนี่ยเปรียบเสมือนลูกโป่งลูกหนึ่งนะ
อืม
แล้วมีแก๊สอยู่ข้างในอยู่ พอเราดีดมันจะดัง โป๊ะโป๊ะโป๊ะออกมาเหมือนมันมีลมอยู่ในในในลูกโป่งลูกนั้น
อ๋อ ครับ
อืม แล้วถ้าเรากดลึกไปอีกจะรู้สึกว่าจะมีก้อน ก้อนที่มันพอขึ้นที่ได้ที่อยู่ภายในลำไส้นั่นคือที่เรียกว่าดาอาเถา
ครับผม
ฮะ อืมบางคนอาจจะพบแค่ดานบางคนอาจจะพบแค่เถาแต่อีกคนนึงอาจจะพบทั้งดานทั้งเถาเลย
อ๋อครับอืม
เขาจึงเรียกว่าเป็นเถาดาน
โอเค อาการสำคัญนะครับ ที่ ที่ ที่แบบ รู้เลยว่าใช่แน่เลยโรคนี้ดานลมเนี่ย มันอาการเป็นยังไงครับคุณหมอ
ก็อุจจาระไม่ออกครับ
อืม
นะอุจจาระไม่ออก
ท้องผูกนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก่อนท้องผูกก็ต้องมีลมมาก่อนใช่ไหมก็คือ
ครับผม
อาจมีการท้องอืดท้องเฟ้อออกมา อ่า ทำให้มีการอ่าเบื่ออาหาร
อ๋อ
หัวใจวิววิวเหมือนข้าว ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
ครับผม
อ่าเพราะอะไรอ่ะก็ในท้องเราเต็มหมดแล้วด้วยแก๊สแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่อยากกินรู้สึกเบื่ออาหารพออาหารไม่ถึงท้อง สมองเราก็วิววิวใจสั่นๆ
โอ้ครับ
เออ มือสั่นเท้าเท้าเย็นอะไรเงี้ย ตามมาหมด
ส่วนใหญ่อาการที่พบนี่จะพบกับผู้ป่วยประเภทไหนครับ
อ่าส่วนใหญ่ที่พบน่าเป็นอ่าบุคคลที่มีวัยตั้งแต่สี่สิบขึ้นไป
อืมตามอายุสมุฏฐานใช่ไหมครับ
เพราะอะไร ใช่เพราะอะไรนั่นแหละครับเพราะว่าอายุพวกนั้นน่ะจะมีเรื่องลมเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆเลย
อืม
ฉะนั้นคนประเภทนี้จะมีปัญหาเรื่องลมในท้องเยอะ อืมพอมีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็ตีขึ้นบนได้เหมือนกัน
ครับ
อ่า
นี้แปลว่าถ้าคนมีอาการโรคดานลมนี่มีภาวะโรคที่แทรกหรืออาการตามมาจากท้องผูกด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ
มีอาการอย่างไงบ้างครับ
อ่าอย่างเช่นว่ามีอาการ มือเย็นเท้าเย็น
อืม
อืมเพราะอะไร เพราะว่าไอ้ลมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถผลักดัน เลือดไปไหนได้เลย
อ๋อครับ
คือมันวนอยู่ในท้องท้องอย่างเดียว
อืม
มันไปไหนไม่ได้
ครับผม
อืมจะตดก็ตดไม่ออก
โอ้โห
ใช่ไหม เออ
<laughs> ครับ
<laughs> พอลมมันไม่สามารถดันน้ำได้เนี่ย
ครับ
อุจจาระที่ออกมาก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนขี้แพะ
อืม
ท่านผู้ชมลองลองนึกถึงขี้แพะนะครับ ว่ามันแห้งขนาดไหน แห้งแบบไม่มีน้ำเลย
อืม
นะหรืออาจจะมีนิดนึง แล้วพอตอนถ่ายออกมาเนี่ยเรารู้สึกจะแสบทวารมาก
แปลว่าอาการเหล่านี้ของคนไข้น่าจะมีความร้อนอยู่ในตัวด้วยไหมครับคุณหมอ
มีครับมีแน่นอน
อ๋อมีแน่นอนนะครับคือนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คืออาการที่ที่เกิดดานลมเนี่ยมันเกิดจากภาวะหนึ่งเลยคนไข้อาจจะไม่ได้เป็นไข้นะครับแต่เป็นเพียงแค่มีอาการตัวร้อนๆนะครับ ในทางแผนไทยเราเรียกว่าปิตตะปิตตะคือความร้อนเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ได้รวมหมายถึงว่าคุณต้องเป็นไข้แต่เป็นเพียงแค่ภาวะร่างกายที่มีอุณหภูมิที่มันสูงเกินแต่ไม่เกินสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับเมื่อความร้อนกระทำเนี่ย ภาวะอุจจาระก็มีสารเคลือบอุจจาระเหมือนกันซึ่งก็คือน้ำเมื่อความร้อนกระทำเนี่ยสารเคลือบอุจจาระตัวนั้นมันก็ต้องแห้งแห้งไปนะครับการถ่ายหรือหรืออาการที่ตามมาอย่างดานลมเนี่ยก็ก็จะมีเกิดขึ้นกับทุกๆคนเมื่อมีภาวะเหมือนตัวร้อนเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ได้เป็นไข้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับต่อครับคุณหมอครับ อาการที่เกิดเนี่ยเพราะว่ามีความร้อนแล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมครับ
อ่าแล้วอย่างเช่นว่ามีภาวะนอนไม่หลับก็มี
อืมครับ
บางคนเป็นหนักๆเข้าเนี่ยนอนไม่หลับ ก็เหมือนเดิมครับคือ ลมมันไม่สามารถจะพาเลือดเลี้ยงทั่วร่างกายได้
คือตตามธรรมชาติของลมมันจะต้องลอยตัวขึ้นสูงใช่ไหมครับคุณหมอ
อ่า ใช่ครับ
ก็พยายามหาทางออกของเขา
อืม
นะครับ
ถ้ามันยังอั้นๆอยู่เงี้ยมันก็อืดจุกเสียด
อืม
ถ่ายก็ถ่ายไม่ออกนะ ลมก็ไปไหนไม่ได้ นะจะ
อาการอย่างนี้มันมีความรุนแรงที่แบบสามารถที่จะทำให้แบบถึงขั้นไหนได้มั้งครับคุณหมอ
ก็ที่พบบ่อยๆนะเป็นริดสีดวง
โอ้
ถือว่าหนัก
คู่ทศเสมหะเลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
อ่าแล้วก็มีอาการ ปวดหัวเป็นหัว ก็เหมือนกันทำให้มีอาการแบบ
อ๋อ เหมือนกัน เป็นเป็น
นอนไม่หลับได้
ผลผลที่มาจากภาวะลมในช่องท้องเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืมกระจายตัวไม่ได้
อืม แล้วสาเหตุอะครับที่สำคัญสำคัญเลยของอาการโรคดานลมเนี่ยมันมันคืออะไรครับคุณหมอ
อ่าอย่างเช่นว่ามีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆอ่ากินของอืมอาหารไม่ย่อย
อืม อาหารไม่ย่อยก็คือเกิดจากอาหารไม่ย่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่างเช่นไปกินพวกเนื้อสัตว์
อืม
ส่วนใหญ่โดยเฉพาะแบบพวกสัตว์ใหญ่ๆอะนะครับแบบว่าพวกอ่าเนื้อวัว
ย่อยยาก
เนื้อหมูพวกเนี้ย เราไม่กินผักไม่กินน้ำไม่อะไรเลย
กินจะกินตามปากกินตามใจอย่างนั้น
อ่า อย่างเช่นพวกไปกินพวกหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ทั้งนั้นเลยซึ่งซึ่งที่คุณหมอได้เกริ่นไว้แต่แรกนะครับว่าส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้ที่แบบอายุ สี่สิบ ขึ้นไปซึ่งซึ่งระบบการขับถ่ายหรือว่าระบบการย่อยอาหารเนี่ยของคนในวัยนี้ก็ต้องเสื่อมใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
คือในแผนไทยเรียกว่ากระสายก็คือความเสื่อมไปของอวัยวะภายในนะครับอาการหรือที่เกิดขึ้นมามันเป็นเพียงจากแค่ผลแต่ที่จริงเกิดจากพฤติกรรมก็ได้อยู่ที่เราเลือกทานนะครับ
อืม อืม ครับ
โอเคครับผม แล้วมีสาเหตุอย่างอื่นไหมครับ
เอ่ออย่างเช่นว่าพวกคนที่นอนดึกก็เหมือนกัน
อืม
ไม่หลับไม่นอน
ครับผม
นะภาวะความเครียด
ครับผม
อ่าความเครียดทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือมีความเครียดลงกระเพาะ
ครับผม
พอกระเพาะไม่ย่อย อาหารมันก็จะไหลออกมา
อืม
โดยที่ไม่มีการที่แบบ ทำให้อุจจาระเนี่ยมันเล็กลง
ครับผม
มันก็ไปอุดกั้นอยู่ตามลำไส้ เราถึงพบก้อนตรงนั้นได้ครับ
ครับผม แล้วอย่างอื่นนะครับคุณหมอนอกจากที่นอนไม่หลับเครียดแล้วเนี่ยแล้วก็อาหารไม่ย่อยแล้วมันมีอาการอย่างอื่นสาเหตุอย่างอื่นอีกไหมครับที่ที่จะทำให้เกิดโรคเช่นนี้ขึ้น
อืม ไม่นะฮะไม่ส่วนใหญ่จะพบด้านนี้มากกว่าที่จะเป็นกันเยอะ
อ๋อคือกรณีคนที่หนึ่งผู้สูงอายุก็คือประมาณสี่สิบขึ้นไปแล้วกับภาวะที่คนไข้ที่มีลมในช่องท้องมาก
ๆอืม
ก็คืออาจจะเกิดจากอาหารนะครับ
พฤติกรรม
พฤติกรรมต่างๆอดหลับอดนอนประมาณนั้นนะครับเครียด
อืม ภาวะเครียด
อดปัสสาวะอดอุจจาระนะครับ หรือว่าคนที่มีลักษณะการขับถ่ายที่ไม่ตรงเวลาถูกต้องไหมคุณหมอ
อืมใช่ครับ
แล้วทีนี้ นะครับคุณหมอ คนไข้ มีอาการอย่างนี้แล้วเนี่ย สิ่งแรกที่ควรจะทำเลย กับตัวเองเลยครับคุณหมอ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเวลามาหาคุณหมอจริงๆไม่มีเวลามาแบบว่าจะมาปรึกษาเรื่องการใช้ยงใช้ยาเนี่ย สิ่งแรกที่ที่ควรจะทำก่อนลำดับแรกคืออะไรครับ
โอ้ง่ายๆก็หาอาหาร
อือฮึ
ลดพวกลดพวกเผ็ดร้อน
ครับ
อ่ะพยายามกินให้มันแบบเป็นอะเป็นยาครับ
อื
นะฮะ
ม
เพื่อขับลมช่องท้องออก อ่านอกจากอ่ามีการทานอาหารเป็นยานะครับก็มี การนวด การนวดช่วยได้อย่างหนึ่งคือว่าเราสามารถโกยท้องได้ โกยท้องทำให้ลมหรือน้ำช่องท้องเนี่ยมันเล็กลง
อืม
มันเล็กลงได้
แล้วนอกจากจะใช้การนวดมีวิธีการอื่นไหมครับอย่างร่วมแบบทานยาร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับจะเห็นผลดีกว่าไหมครับ
ดีกว่าครับดีกว่าแน่นอนถ้านวดอย่างเดียวเนี่ยคนไข้บางคนท้องแข็งมาก
อืม
ยิ่งอัดเข้าไปหนักๆเนี่ยนวดมากๆเนี่ยเขาเจ็บ เขาเจ็บได้
ครับผม
ถ้าอยากให้ดีเราต้องการใช้ยาด้วยอย่างยาของบริษัทเราก็มีอากาศบริลักษ์
ครับผม
ช่วยช่วยในการขับลมออก
อืมทั้งขับลมทั้งช่วยย่อยอาหารเลยใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นยาน้ำชื่อยาธาตุสำราญนะครับผม
ใช่ครับ ยาน้
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเร่งการเผาผลาญกระบวนการการย่อยอาหารก็ซึ่งจะทำให้เถาดานหรือว่าของเสียๆที่
ำอืม
สะสมอยู่ในช่องท้องเราเนี่ยมันก็ ออกไปถูกต้องไหมครับคุณหมอภาวะการเกิดลมในกองหยาบที่เป็นจุดจุดจุดหัวใจเลยหลักของโรคนี้เลยก็จะไม่เกิดขึ้น
ถูกต้องครับ อืม
อาการที่ตามมาก็เช่นลมที่ตีขึ้นไปแล้วเช่นลมกองละเอียด นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลมจุกหน้าอกลมเสียดชายโครงหรือว่าลมตีขึ้นเบื้องสูงเช่นอาการปวดหัวเวียนหัวตึงคอบ่าไหล่ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าลมในช่องท้องไม่มีแล้วนะครับผม
ขึ้นสูงอืม
หลังแล้วประโยชน์นะครับคุณหมอถ้าสมมุติว่ากินยาอย่างเดียวแล้วอาการดีขึ้นแต่อยากจะโกยท้องเพราะรู้สึกว่ามันแน่นมากเลยกินยาไปช่วยได้แค่ระดับหนึ่งแล้วอยากจะโกยท้องประโยชน์ของการโกยท้องนี่มีมีนอกจากไล่ลมไหมครับคุณหมอ
อ่าก็มีช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น
ไหลเวียนดีขึ้น
ระบบน้ำเหลืองดีขึ้น
อืมการโกยนะครับ
ครับใช่การโฟลว์ของเลือดเนี่ยมันจะไหลสมุดดีขึ้น
ไป ไปกระตุ้นการบีบตัวด้วยของลำไส้กับกระเพาะอาหารใช่ไหมครับอืม
ใช่ลำไส้
แล้วการทานอาหารที่แบบที่คุณหมอบอกว่า ให้ทานรสเผ็ดร้อนเนี่ย
อือฮึ
ช่วยเรื่องขับลมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่บอกว่าถ้าผมว่ากินยาด้วยนวดด้วยโกยท้องด้วย มีคำแนะนำอย่างอื่นๆไหมครับคุณหมอหรือว่าในกรณีว่าที่อยากจะ ปรับพฤติกรรมเอาใช่ไหมครับ
อืมปรับพฤติกรรมเอา อ่าอันนี้หมายถึงแนะนำหรือยังครับ
นี่น่าจะแนะนำได้แล้วนะครับ
แนะนำได้แล้วครับอ่าอย่างเช่นว่าเราทำคนเดียว
อืม
ถ้าเราต้องการอยากจะโกยท้องแต่เราทำไม่ได้
ครับผม
มันต้องมีคนช่วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เราก็ทำง่ายๆคือทำให้ช่องท้องของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาได้โดยทำยังไง อย่างเช่นว่าเรานอนราบก่อน นอนราบลงเลย แล้วเราก็เอามือประสานท้ายทอย
อืมครับ
แล้วก็ยกศีรษะขึ้นมา
ครับผม
เพื่อมองไปเท้าตัวเอง ผลเกิดอะไรขึ้น ท้องที่เคยบวมอยู่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนการทำซิทอัพ
ครับผม
มันจะบีบค่อยๆไล่ลมไล่ลมออกไล่ลมออก
บีบตัว อืม
อืม ช่วยได้
ช่วยได้นะครับผม
ครับ
เรื่องอาหารผมขอวนกลับไปเรื่องอาหารอีกทีหนึ่ง มีข้อห้ามไหมครับอาหารประเภทไหนที่ควรกินและทำให้เกิดลมนะครับคุณหมอ
อ่า อย่างเช่นกิน
น้ำเย็นเนี้ย
อ่ะน้ำ
น้ำเย็นนี่ถือว่าของได้
น้ำเย็นก็ห้าม
นะครับผมข้าวเหนียว นะครับหน่อไม้นี่โอ้โหตัวให้เกิดแก๊สเลย
อืมไม่ได้ตัวเกิดแก๊สเลย
นะครับเครื่องในสัตว์น้ำอัดลมนี่ตัวดี
ใช่ครับ
นะครับนอกจากนี้ยังยังพอมีอย่างอื่นไหมครับคุณหมอ
อ่า มันมันก็มีนะมีหลายอย่างแต่ว่าเรา
ครับผม
เราไปที่นั่นดีกว่าไปที่การดูแลตัวเองดีกว่า
อ๋อครับก็คือไปปรับพฤติกรรมของตัวเองในแต่ละวัน
ใช่ ใช่ครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำตรงนั้นอ่ะใครๆก็ช่วยเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะเดี๋ยวหายเดี๋ยวก็เป็นอีก
อืม ใช่ครับ
ถ้าเราไม่อยากเป็นเราก็ต้องไปปรับที่ตัวคุณก่อนอย่างเช่นว่าตอนตื่นนอนอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็กระตุ้นเลย
ขับถ่ายตรงเวลาไหม
อ่ะ ถ้ามันไม่ถ่ายไปนั่งในห้องน้ำเลย นั่งแช่ไว้งั้นอ่ะเดี๋ยวมันก็ออก
อ๋อครับผม
อืมหรือไม่อีกอีกทางหนึ่งคือกินน้ำเพื่อกระตุ้นระบบลำไส้ให้มันถ่ายออกได้
แล้ว ครับ น้ำอุ่นมากๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเบรกตอนช่วงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้คุณหมอมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการกระตุ้นอีกเบรกต่อไปนะครับผม
อ่า